นี่คือบรรยากาศถนนเพชรเกษมนะครับ ออกจากซอยเพชรเกษมหนึ่งร้อยสิบสอง มุ่งหน้าขาเข้านะครับ เข้าไปมุ่งหน้าไปทางบางแค มหาวิทยาลัยธนบุรี บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับช่วงนี้ พายุ โนอึลนะครับก็อ่อนกำลังลงแล้ว สลายตัวไปแล้วนะครับก็ยังมี ฝนยังคง ท้องฟ้าก็ยังครึ้มอยู่นะครับ สำหรับเช้าวันอาทิตย์วันนี้นะครับ ดูบรรยากาศถนนเพชรเกษมขาเข้านะครับนี่ เกาะกลางจะมีดอกไม้นะครับ ดอกพุทธรักษานะครับ ถนนเพชรเกษมนะครับขาเข้า จะเป็นถนนที่เป็นคอนกรีตนะครับ ก็จะไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่จะแข็งแข็งกระด้างนะ ถนนคอนกรีตนี่ ส่วนใหญ่แล้วในกรุงเทพจะไม่ค่อยมีนะครับจะมีเป็นลาดยาง แต่ว่าเส้นนี้มันเป็นถนนเส้นหลักนะครับ ฝั่งซ้ายก็คือมหาวิทยาลัยนะครับเอเชียอาคเนย์ ดอกไม้สวยงามนะครับ ดอกพุทธรักษามีหลากหลายสีนะครับ ทั้งสีส้มสีเหลืองนะครับสีบานเย็น ถือว่ารถเยอะนะครับวันนี้เช้าวันอาทิตย์ ทีแรกก็กล่าวว่าออกมาเช้าหน่อยนะครับรถจะไม่ค่อยเยอะ วันนี้วัน อาทิตย์นะครับก็ยังวิ่งงานอยู่นะครับ เป็นลูกจ้างตัวเองนะครับหรือว่าเป็นนายตัวเอง <laughs> ก็ต้องทำทุกวันนะครับ ไม่มีเงินเดือน รถเยอะแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ ถนนเพชรเกษม นี่ก็มีรถเมล์นะครับรถเมล์สายแปดหนึ่ง ฝั่งขาออกก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ขาเข้าก็ติดแต่เช้าเลยตอนนี้ก็เก้าโมงกว่าๆ ข้างหน้าก็จะเป็นแยกนะครับพุทธมณฑลสายสาม เลี้ยวซ้ายเข้าพุทธมณฑลสายสามนะครับ ไปสนามหลวงสองหรือว่าไป ออก ถนนอุทยาน วันนี้เห็นดอกไม้สวยงามนะครับแล้วสด สดชื่นแต่เช้าเลย <laughs> ไม่มีแสงแดดนะครับ ที่วิ่งอยู่นี่ก็คือถนนเพชรเกษมนะครับพาทุกคนมาดูบรรยากาศไปด้วยกัน เพชรเกษมฝั่งขาเข้านะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นห้างบิ๊กซี ข้างหน้านู่นนะครับก็จะเป็นแยกคลองขวาง สนามหลวงสองพุทธมณฑลสายสอง บางแคก็ตรงไป เป็นแยกคลองทวีวัฒนานะครับข้างหน้านี้ หรือว่าแยกคลองขวาง เลี้ยวซ้ายก็ไปคลองทวีวัฒนา เลี้ยวขวาก็เพชรเกษมหกสิบเก้า ไปทะลุออกบางบอนนะครับ มาดูบรรยากาศ ไปด้วยกัน นี่ครับทางฝั่งทางซ้ายก็จะเป็นคลองทวีวัฒนา ถนนเลียบคลองนะครับ ทางขวาก็จะไปบางบอน หรือว่าคลองขวาง ผมว่ารถเยอะแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ ท้องฟ้าก็ มืดครึ้ม ท่าทางฝนก็ยังจะพอมีอยู่นะครับ เป็นอิทธิพลของพายุ ลูกล่าสุดนะครับโนอึล มาทางนี้นะครับเพชรเกษมหกสิบเก้า หรือว่าคลองขวางนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็น เหมือนกับเป็นศูนย์อาหารเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ นี่ครับคลองขวาง ไปไปออกบางบอนห้านะครับ ไปออกถนนเอกชัย จากด้านหลังก็เป็นเพชรเกษม ถนนคอนกรีตนะครับถนน เส้นนี้นะครับ เพชรเกษมหกสิบเก้า ถนนเลียบคลอง อันนี้ก็คือชีวิตประจำวันนะครับของแต่ละวันของผมนะครับ ก็ตื่นเช้ามาก็ <coughs> วิ่งออกเก็บงานจ่ายงานนะครับ ให้กับ ขาจักรขาเย็บ ตะกี้ก็ไปมาแล้วเจ้าหนึ่งนะครับเพชรเกษมร้อยสิบสอง ตอนนี้ก็จะมาอีกเจ้าหนึ่ง เพชรเกษมหกสิบเก้า ก็จะเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี้นะครับ ตรงเซเว่น ซอยอินทาปัต เก้า